นี่เราถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะกำลังเลี้ยวเข้าเซ็นทรัลแล้ว
อ่า
เราจะไปเปลี่ยนกางเกงกันนะคะ
อ่า
ไม่รู้ว่าร้านเขาจะให้เปลี่ยนหรือเปล่า
เห็นไหมคะเซ็นทรัลท่านผู้ชมเซ็นทรัลโคราชเห็นไหมในร้านเปลี่ยนกางเกงมันมีอย่างมีเสือหนังขายติ
ไม่ได้ไม่ได้ถามเขา ใช่ค่ะมีเสื้อหนังสวย
ครูสิเสียเงินคักละมื้อนี้ครูนั่นน่ะ
มีเสื้อหนังมีชุดใส่กางเกงเขาสวย โอเคเลย
ครูนั่นแฮงมักเออยู่พี่น้องเอ้ยครูนั่นก็ได้เสียเงินให้ว่าเซ็นทรัลถึงแล้วเด้อเซ็นทรัลโคราช คนมักเอก็สิเสียเงินได้บัดนี้มื้อนี้ มันมีหมู่ใน
Uniqlo
YouTube นี่แหละว่ามันมีคลิปที่เฮ็ดให้ ที่เฮ็ดให้ YouTube บ่สั่นนะ เขาถ่ายสั่นก็จริงแต่ถ้าเอาเข้าไปคลิปนี้มันสิปรับให้แบบบ่สั่นเลยครูครูอันนั้นไว้อยู่ใน
อืม
Facebook อ่ะครูเก็บไว้ใน Facebook อยู่คลิปเพื่อนคนนี้ แต่ครูเป็นคนสมองบ่ค่อยเสื่อมนะครูก็เลยจำบ่ได้ โอเคแล้วค่ะนี่กำลังสิเข้าไปใน เส้นทันแล้ว โอเคนะคะเด้อนี่
ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาหนาวไหมเนาะ
นี่เดี๋ยวใส่ไปรถพอ เอาค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะธรรมชาตินะผู้นั้นเฮ็ดบ่เป็นผู้นั้นก็สิธรรมชาติเด้อค่ะ
หรือเราจะไป เฮ้ย ว่าได้ซื้อเสื้อกันหนาวเลยหรือว่าจะไปซื้อเสื้อหนังเลย
เออซื้อซื้อสรังเลยแหละไป เท่ดีแล้วก็มาใส่ถ่ายคลิปคู่กันไงเพราะเราเป็นคนสวยไง
โอ้ย เก้าร้อย
ครูตุ๊กโอ้ยมันลดแล้วหันเก้าร้อยแสดงมันลดมันพันกว่า
มันลดแล้วมันลดเหลือเก้าร้อย
เออปกติพันสองพันผุนอ่ะช่วงนี้โควิดขายไม่ดีไง
เอาลดแล้วเหลือเก้าร้อย
ครูกำลังจะขึ้นไป
หนูอยากได้สีแดงว่ะ
เออได้สีแดงก็เอาครูสิเอาสีขาว
โอ้ยซับช่วงนี้ซับเป็นเป็นเป็นโรคซับจางเว้ย
เสื้อแดงคู่หลายแล้วเว้ย จางก็ อย่าให้มันจาง บัตรเครดิตมีใช้ไป <laughs> หาที่จอดรถด้วยค่ะท่านผู้ชม
ชั้นประจำที่เราจอด เราจะจอดชั้นนี้ตลอด
อ่า
ชั้นอื่นเราไม่ไป
อ่า ชั้นไหนนี่ชั้นไหนที่ต้องจอด
ชั้นสองค่ะ
แต่ครูไม่ค่อยมาเซ็นทรัลนะครูชอบไปเทอร์มินอลชอบห้องน้ำเทอร์มินอลสะอาด
เราจะจอดแค่ จะจอด ชั้นสองประจำ ชั้นอื่นหนูไม่จอด
แบบฉีดตูดนะคะอ่าโอเค
เซ็นทรัลห้องน้ำไม่ค่อย work เท่าไหร่
เออแต่ห้องน้ำเทอร์มินอลสุดยอดใช่ไหมจอดแล้วค่ะเนี่ย อ้าวจะเห็นป้ายรถมึงขึ้นก่อน โอเคถึงแล้วค่ะเด้อเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างในเด้อทีนี้เนาะเดี๋ยวครูจะได้เสือว่าโอเค
ไป